นะมาพบกันอีกครั้งนะที่ นะสภาประชาชนนะ ข้างทำเนียบรัฐบาลนะ บริเวณสะพานชมัยมรุเชฐนะ ก็เป็นเวทีที่พี่น้องมวลชนคนดีเรามาล้อมรวมพลังกัน นะต่อต้าน นะความเลวร้าย นะส่งเสริมสิ่งดีงาม ให้กับสังคมประเทศชาติของเรานะ เรากำลังมาสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง นะให้กับ นะชีวิตเราและประเทศของเรานะ ประชาก็คือประชาชน นะอธิปไตยก็คือพลังอำนาจ นะแสนยานุภาพ นะที่สร้างประโยชน์สุขให้กับประชาชน นะเพราะฉะนั้น พลังใด อำนาจใด ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน สิ่งนั้นเป็นประชาธิปไตย ส่วนพลังอำนาจใดที่มันเป็นโทษ ต่อประชาชน สิ่งนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตย ดังนั้น ประชาธิปไตยที่แท้จริงก็คือพลังความดีเท่านั้นนะ พลังความดี ที่ถูกตรง จึงจะเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ส่วนพลังที่ไม่ดีนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตย นะพลังความชั่วไม่ใช่ประชาธิปไตย นะ เราก็ทำความเข้าใจให้ชัด ถ้าเราจะสร้างประชาธิปไตย เราก็ช่วยกันนะกำจัดพลังชั่ว นะส่งเสริมพลังดี นะทำด้วยจิตใจที่ผ่องใส และช่วยกันทำไปนะ สถานการณ์ต่างๆนะในส่วนตัวของผมเองนะผมไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยนะ ไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยและไม่ได้กังวลว่าคนชั่วจะชนะ ไม่ได้มีความกังวลเลยว่าคนชั่วจะชนะเพราะ คนชั่วเขาทำชั่วผลมันมีแต่เลวร้ายไปเรื่อยๆ ผลมันก็เลวร้ายไปเรื่อยๆเลวร้ายไปเรื่อยๆ ในเบื้องต้น ในแบบตื้นๆคนในสังคมก็จะรู้ไปเรื่อยๆโอ้นี่ผลจากการทำชั่วแง่นี้เชิงนี้เกิดผลร้ายแบบนี้แบบนี้แบบนี้เดือดร้อนแง่นี้เชิงนี้ นะคนก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆถ้ามีคนมีปัญญามาบอกเขาให้ปัญญากับประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ยผลเสียมันเกิดอย่างนี้นะถ้าชอบก็เชียร์วิธีนั้นต่อไป นะอยากได้อีกก็เชียร์อีกข้าวยากหมากแพงชอบก็เอา นะเล่นการพนันจนสิ้นเนื้อประดาตัวชอบก็เอานะก็เชียร์รัฐบาลที่ทำนักการเมืองที่ทำอันนี้ต่อไปนะเกิดอาชญากรรมนะเขาสิ้นเนื้อประดาตัวเขาก็ลักขโมยฉ้อโกงเข็นฆ่าเบียดเบียนทำร้ายกันชอบแบบนี้ก็เอาก็ไม่ว่ากันนะ นักการเมืองชุดนี้เขาก็บอกว่านะการพนันนี่เป็นที่พึ่งของเขานะเป็นสิ่งประเสริฐเลิศยอดนะเขาก็มีความคิดนะต่างจากพระพุทธเจ้านะเขาก็ คิดกับหัวกันเขาก็เป็นสิทธิประชาธิปไตยคุณมีสิทธิ์จะคิด อ้าวคุณมีสิทธิ์จะทำ คุณจะไปชวนใครมาทำอีกก็เอาชวนประชาชนมาเลือกคุณก็ว่าไป นะคราวหน้าคุณก็ เอารูปของกาสิโนรูปการพนันนะเอารูปพระพุทธรูปลงมาซะ นะแล้วเอาการพนันเข้าไปกราบแทนซะ นะมันเป็นที่พึ่งของคุณใช่ไหม ต่อไปอย่ากราบนะพระพุทธเจ้านะสอนว่าการพนันมันชั่วมันไม่ดีมันหายนะมันพินาศมันชิบหายคุณที่ทำเนียบรัฐบาลที่นะสภาผู้แทนราษฎรคุณเอาพระพุทธรูปออกให้หมดเลยนะแล้วคุณเอาการพนันไปใส่แทนเอาลูกเต๋าไปใส่แทนเอากาสิโนไปใส่แทนเพราะนั่นแหละที่พึ่งอันเกษมของคุณ มันคือที่พึ่งอันเลิศยอดของคุณนี่ใช่ไหม คุณชอบแบบนั้นคุณก็ทำแบบนั้น แล้วคุณก็พาประชาชนกราบไหว้สิ่งนั้นใช่ไหม คุณเอาเลยคุณชอบแบบนั้นก็เอาประชาชนชอบก็เอาเลยคุณไม่ต้องกราบพระพุทธเจ้าหรอก คุณไม่ต้องกราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนให้เลิกการพนัน คุณจะกราบไปทำไม คุณกราบแล้วคุณก็ไม่ทำตามคุณก็ตอแหลใช่ไหม อะแล้วคุณจะชอบวิชาตอแหลกราบแล้วก็ไม่ทำกราบแล้วก็ไม่ทำก็เรื่องของคุณนะ คุณจะทำแบบนั้นก็ทำคุณก็เผยแพร่ลัทธินี้ของคุณไปลัทธิชั่วของคุณไป ลัทธิการพนันเป็นที่พึ่ง คุณไม่มีทางไปแล้วคุณหมดปัญญาแล้ว ที่จะทำอาชีพที่ดีกว่าการพนัน คุณก็โชว์ ปัญญาของคุณมันก็มีเท่านั้นก็จะทำยังไงนะ คนเรามันโง่เนี่ยมันก็ไม่ใช่จะทำให้ฉลาดกันได้ง่ายใช่ไหม ถ้าโง่จริงๆอย่างนั้นคุณก็บูชาการพนันของคุณไปอาจารย์ก็ไม่เห็นจะกังวลอะไรเนี่ยเพราะเราไม่ได้บูชาการพนันใช่ไหมเราบูชาอาชีพที่ดีสิ่งที่ดีใช่ไหม เราบูชาอาชีพที่ดีสิ่งที่ดีคนที่ดี ก็ทำคนละทางประชาธิปไตยคุณชอบทางนั้นคุณก็ทำไปแล้วผลมันจะปรากฏออกมาเองนะคนสิ้นเนื้อประดาตัวมันก็จะปรากฏออกมาเองนะแล้วเป็นไงเอาเขาก็ลักขโมยฉ้อโกงเข็นฆ่าเบียดเบียนทำร้ายกันก็เข็นฆ่ากันไป มันก็จะออกมาเองจะไหมคนค้าขายยาเสพติดโอ้โห ไปเสพแล้วก็โอ้โหเป็นโทษเป็นภัยมันก็จะออกมาเองใช่ไหมคนขายเนื้อขายตัวโอ้โห มีโรคมีภัยมีความเดือดร้อนทะเลาะเบาะแว้งกันแง่นั้นเชิงนี้เดือดร้อนกันมันก็จะออกมาเองนะแหล่งอาชญากรที่มาโอ้โหมาฟอกเงินนะมาซ่องสุมอยู่ในนั้นมันก็จะออกมาเองแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงคนก็จะออกมาเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลายคนชั่วก็หลั่งไหลหาคนชั่วใช่ไหม คนดีก็หาคนดีใช่ไหม มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ตอนนี้นะก็เอาสิก็คิดว่าความชั่วมันเป็นที่พึ่งก็ไม่ว่ากัน นะ อาจารย์ถึงว่า เขาทางรัฐบาลเนี่ยน่าจะ อาจารย์ก็รู้สึกว่าเขาทำ PR อะไรเก่งอยู่นะเขาทำอะไรนะเขาเรียกว่าโฆษณาประชาสัมพันธ์น่ะเนาะ เขาน่าจะเขียนป้ายกาสิโนวิเศษที่สุดในโลกใช่ไหมแล้วก็กราบไหว้ใช่ไหม ส่งเสริมให้คนไทยกราบไหว้ไปเลยแล้วก็ช่วยกันทำประเทศไทยจะได้เจริญไงใช่ไหม ทำกาสิโนมากๆจะได้เจริญก็เอาไปกราบไปไหว้สินะกราบไหว้นะแล้วก็พากันทำนะเนี่ยจะว่าไปจริงๆรัฐบาลก็ไม่น่าจะไปทำอย่างอื่นนะเพราะกาสิโนเป็นที่พึ่งวันๆก็น่าจะนั่งเล่นการพนันใช่ไหม คุณอย่าไปทำอย่างอื่นนะ อย่าไปทำอย่างอื่นเพราะอันนี้มันเจริญที่สุดแล้ว กาสิโนเจริญที่สุดแล้ว มันเจริญจนคุณไม่สามารถจะเอาออกไปได้คุณบอกสำคัญมากสำคัญมาก นะสำหรับแหล่งสถานบรรลัยครบวงจรเนี่ยใช่ไหม สถานบันเทิงบรรลัยครบวงจรของคุณเนี่ยคุณบอกกาสิโนมันสำคัญมากจนเราเอาออกไปไม่ได้มันไม่งั้นเศรษฐกิจมันจะย่ำแย่มันจะไปไม่รอดคุณก็พิสูจน์ไปสิคุณก็ทำของคุณไป อย่าลืมเอาไปบูชาด้วยกันแล้วกันนะติดรถไปด้วย นะรัฐมนตรีคนไหนยกมือนะนักการเมืองคนไหนยกมือนะถ้าไม่มีเงินนะมันยากจนนักมาบอกเดี๋ยวจะติดสติกเกอร์ให้นะรัฐมนตรีคนนี้ขอเอาการพนันเป็นที่พึ่ง นะสสคนนี้เอาการพนันเป็นที่พึ่ง ประชาชนเห็นดีก็จงเอาการพนันเป็นที่พึ่งนะ แล้วก็พิสูจน์ไป มันจะรอดไหมเอาเลยเอาเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า มันคือหัวหน้าแห่งความหายนะนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าคำใดที่เราตรัสไว้จะไม่มีผู้ใดลบล้างได้เอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล ก็พิสูจน์กันไปคุณคิดว่าการพนันเป็นที่พึ่งคุณก็ผลักดันไปเรื่องของคุณ นะคุณมีแรงเท่าไหร่ผลักดันไปเราเห็นว่าการพนันเป็นความเลวสุดแล้วเราก็ต่อต้านการพนันใช่ไหมส่งเสริมสิ่งที่ดีใช่ไหม เราเชื่อว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก เราเชื่อว่าการทำอาหารที่ไร้สารพิษเนี่ยดีที่สุดในโลกจะเลี้ยงชีวิตเราได้เราไม่เชื่อว่าการพนันจะเลี้ยงชีวิตเราได้เพราะฉะนั้นเราก็ส่งเสริมอาหารไร้สารพิษใช่ไหม เราเชื่อว่าชีวิตสุขภาพดีดีกว่าการพนันเพราะฉะนั้นเราก็ส่งเสริมสุขภาพที่ดีใช่ไหม เราก็เอาสุขภาพดีแบบพึ่งตนเองได้เป็นหลักพึ่งคนอื่นเป็นรองนี่แหละนะใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายเป็นหลักใช้สิ่งที่สิ้นเปลืองเป็นรองแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเป็นหลักแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเป็นรองเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่าสุขภาพแบบนี้ดีเราก็จะเอาสุขภาพดีเราไม่เอาการพนันใช่ไหม เราก็ไม่เอาทำไมอ่ะเราก็ไม่เอาเราก็ไม่แคร์คุณเห็นว่าดีคุณก็ทำไป เราเห็นว่า เศรษฐกิจที่ดีมันไม่ใช่การพนัน แต่เศรษฐกิจที่ดีคือสร้างคนดีคนมีความรู้ความสามารถในการพึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตแล้วก็มีน้ำใจเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นเอาของที่ดีที่มีประโยชน์นะมาจำหน่ายในราคาถูก ราคาต่ำกว่าท้องตลาดเท่าทุนต่ำกว่าทุนแจกฟรีอย่างซื่อสัตย์และมีน้ำใจเราเชื่อว่าเศรษฐกิจแบบนี้เศรษฐกิจบุญนิยมเศรษฐกิจพอเพียงเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม ไม่ใช่การพนันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม เราก็เอาเศรษฐกิจที่ดีนี่มาทำนะเดี๋ยวสงกรานต์นี้นะเดี๋ยวเอามาจะทำให้ดูว่าเศรษฐกิจดีเป็นอย่างไรนะเราก็จะมาทำที่สภาประชาชนชมัยมรุเชษฐ์ใช่ไหม ฉลองสงกรานต์กันตรงนี้แหละนะเดี๋ยวตอนนี้ทยอยแล้ววันนี้ก็เอาพืชไร้สารพิษ เราเชื่อว่าพืชไร้สารพิษนี่ดีต่อชีวิตดีต่อสุขภาพและดีต่อเศรษฐกิจด้วยใช่ไหม เราเอาสิ่งนี้มาเนี่ยวันนี้ก็มาจำหน่ายหมดเกลี้ยงเลยเอามาแป๊บเดียว <laughs> มาเซิร์ฟตลาดดูนะมาลองดูว่าของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์จริงไหมนะเราก็เชื่อว่าแบบนี้ดีส่วนคุณคิดว่าการพนันดีคุณก็ส่งเสริมเข้าไปทำเข้าไปอย่าลืมทำนิทรรศการไว้ด้วยนะทำแหล่งเล่นการพนันไว้นะทำเรียบหน่อยนะมันจะได้เจริญใช่ไหม ของดีไงของดีไง แล้วอย่าลืมมีชั่วโมงมาเล่นการพนันกันด้วยในทำเนียบอ่ะนะในสภานะมันของดีต้องพาประชาชนทำนะเพราะมันมีประโยชน์ใช่ไหมมันจะทำให้เศรษฐกิจดีใช่ไหมพาประชาชนเล่นการพนันเลยใช่ไหม เอาเลยเอาเลยเอาเลย นะประชาสัมพันธ์ดีๆนะเอาเลยเอาคุณเห็นว่าอะไรดีคุณต้องพาทำเลย ในทำเนียบคุณก็ทำเลย ในสภาคุณก็ทำเลยหน่วยราชการต่างๆก็ไม่ต้องทำงานอะไรมากมายหรอกมันไม่เจริญหรอกทำงานนะทำงานดีๆไม่เจริญหรอกเล่นการพนันมันถึงจะเจริญใช่ไหม ถ้าคุณคิดว่าอย่างนั้นคุณก็ทำแบบนั้นใช่ไหม ให้มันรู้ไปประเทศไทยมันจะเจริญจงเจริญนะ คุณเห็นว่า ในหลวงรัชกาลที่5 นะที่ท่านตรัสพระปัญญาธิคุณของท่านพระกรุณาธิคุณของท่าน ที่จะให้ประชาชนนั้นอยู่รอดปลอดภัยท่านเห็นว่าการพนันไม่ดีท่านก็ไม่เอา ท่านต่อให้เก็บเงินได้เยอะท่านก็ไม่เอาเพราะมันเป็นผลเสียมากกว่าผลดีมันเกิดสิ่งเลวร้ายทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมนะเกิดอาชญากรรมต่างๆท่านเห็นว่ามันไม่ดีไม่เป็นประโยชน์ ท่านก็ไม่เอาแต่ถ้าคุณเห็นว่าพระปัญญาธิคุณของท่านพระกรุณาธิคุณของท่านนั้นไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนคุณก็จงทำลายทิ้งเสียใช่ไหม คุณกำลังทำลายทิ้งใช่ไหม นักการเมืองกำลังทำลายทิ้งใช่ไหม ก็นั่นแหละพฤติกรรมของคุณนะก็สื่อให้เห็นแล้ว พฤติกรรมของคุณคุณก็สื่อให้เห็นว่า นะคุณไม่เคารพ คุณไม่ได้เคารพรัก คุณไม่ได้รักษาคุณไม่ได้เคารพรักพระปัญญาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่5พระกรุณาธิคุณที่มีต่อประชาชนคุณคิดว่าสิ่งนั้นไม่เป็นประโยชน์ ท่านไม่เอาการพนันท่านส่งเสริมสิ่งที่ดีคุณคิดว่าสิ่งนั้นไม่มีประโยชน์คุณก็เอาการพนันเข้ามาแทนทำตรงกันข้ามกับท่านเลยใช่ไหม ก็แปลว่าคุณทำลายพระปัญญาธิคุณและพระกรุณาธิคุณของท่านใช่ไหม คุณชอบแบบนั้นคุณก็ทำมันเป็นเอ้าคุณว่าคุณยิ่งใหญ่คุณมีอำนาจมากยกมือเข้ามาแล้วทำอะไรก็ได้ก็เชิญ ถ้าคุณไม่รู้จักความดีความชั่วคุณไม่รู้จักบาป ว่าการทำลายสิ่งที่ดีนั้นวิบากร้ายนั้นจะทำลายตัวคุณเองใช่ไหม คุณไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณ ในหลวงรัชกาลที่5ท่านได้ทำเอาไว้ในพระปัญญาธิคุณพระกรุณาธิคุณแล้วก็รัชกาลต่างๆในหลวงองค์ต่างๆท่านก็สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ถ้าคุณคิดว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีค่า นะพระปัญญาธิคุณพระกรุณาธิคุณของพระองค์ไม่มีประโยชน์ต่อประชาชนไทย นะการพนันมีประโยชน์กว่าคุณก็ ลงมือทำลายสิ่งเหล่านั้นโดยการเอาการพนันเข้ามาเพราะทำตรงกันข้ามกับที่ท่านสอนไว้ใช่ไหม ท่านพาทำใช่ไหมคุณก็เรื่องของคุณคุณอวดดีอย่างนั้นมันก็เชิญอวดดีอย่างนั้นก็เชิญ แล้วคุณคิดว่าคุณมีพระปัญญาธิคุณพระกรุณาธิคุณมากกว่าพระพุทธเจ้าก็เชิญ นะคุณก็ทำลายคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้ใดเอาการพนันเข้ามาถูกกฎหมายผู้นั้นทำลายคำสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหม ทำลายคำสอนของกษัตริย์ไทยใช่ไหม และผู้นั้นก็ทำลายชาติใช่ไหมทำลายประชาชนใช่ไหม คุณชอบอย่างนั้นคุณก็เชิญ ถ้าคุณคิดว่านรกไม่มี ความพ่ายแพ้ไม่มีคุณคิดว่าอำนาจในสภามันยิ่งใหญ่ อำนาจในสภามันยิ่งใหญ่อยากทำอะไรก็ มีเล่ห์กลทำหน้าด้านทำฉันมีอำนาจใหญ่ฉันมีเสียงนะคุณอยากทำอย่างนั้นคุณว่าคุณมีอำนาจคุณจะทำโดยที่คุณคิดว่าวิบากร้ายไม่มีจริงคุณก็จงพิสูจน์ไปเถิดแต่เราเชื่อมั่นว่าวิบากร้ายมีจริงใช่ไหม คนทำชั่วเช่นนั้นจะหายนะใช่ไหมจะพ่ายแพ้ใช่ไหม เรามั่นใจว่าเป็นเช่นนั้น ขนาดฟ้าดินยังมั่นใจเลยใช่ไหมกาสิโนครม.อนุมัติวันเดียวแผ่นดินสั่นสะท้านสะเทือนเลยใช่ไหม แผ่นดินไหวเลยใช่ไหม นั่นแหละแผ่นดินเตรียมสูบคุณเรียบร้อยแล้ว แผ่นดินจะเตรียมสูบคุณ จำเอาไว้แผ่นดินจะเตรียมสูบคุณ แผ่นดินคือวิบากร้ายต่างๆนานาเขาจะจัดการคุณเอง คุณยังโง่นัก ต่อความจริงของชีวิต คุณยังโง่นัก คนที่กล้าทำอย่างนี้คือคนโง่ที่แท้จริง ที่ไม่เชื่อเรื่องกรรมดีกรรมชั่วอย่างแจ่มแจ้ง เขาไม่ได้แกล้งโง่นะอาจารย์ก็เข้าใจเขา เขาไม่ได้แกล้งโง่แต่เขาโง่ดักดานจริงๆใช่ไหม ก็ ทำไปตามความโง่ของคุณก็แล้วกัน นะ จริงๆนะเขาไม่ได้แกล้งนะเขาไม่ได้แกล้งโง่นะเขาโง่จริงๆนะ เขาโง่ เพราะคนมีปัญญาจริงๆเชื่อกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งจะไม่ทำเช่นนั้นใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่าอัตถิสุขตาทุกขตานังกัมมานังพลังวิปากโกผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วมีอยู่จริงใช่ไหม นั่นแหละนะท่านยืนยันเช่นนั้น และคำตรัสของท่านนั้นเป็นจริงตลอดกาล เป็นจริงตลอดกาลพิสูจน์ได้พี่น้องไม่ต้องกังวลหรอกเรามาทำตามที่พระพุทธเจ้าสอน เรานั้น ลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่ดีด้วยจิตใจที่ผ่องใสไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มา ติคมพระพุทธเจ้าสอนให้เราติคมประนามประจานคนชั่วติคมประนามประจานแล้วก็ลงโทษตามกฎหมายมีช่องทางกฎหมายได้เท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นไม่ต้องไปกังวล มีช่องทางทางกฎหมายแค่ไหนก็แค่นั้นแต่ช่องทางทางสังคมนั้นมีได้ตลอดกาลเลยใช่ไหม นี่เรามาร่วมกันประนามเขานี่แหละช่องทางทางสังคมทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเขาจะหน้าด้านอยู่ต่อไปก็เชิญไม่ว่ากัน จะหน้าด้านหน้าทนอยู่ต่อไปไม่มีปัญหาเพราะแล้วเขาก็จะอ้างเขาจะพูดอะไรโอ้ผลงานของเขาดีมากเลยทำให้ประชาชนโอ้โหที่เล่นการพนันล้มละลายไป100 คน 1,000 คน 10,000 คน 100,000 คน ล้านคนแล้ว โอ้นี่ผลงานอันยอดเยี่ยมของเราคุณก็โอ้นี่ขอให้ประชาชนจงชื่นใจพินาศไป1 ล้านคนแล้วคุณก็เปิดเผยผลงานของคุณออกไปสิไม่ยากอะไรนี่ใช่ไหมแล้วเป็นเสร็จแล้วเป็นไงลักขโมยฉ้อโกงปล้นจี้ฆ่า1 ล้านคนแล้วประเทศไทยคนไทยตายเป็นเบื่อแล้วผลงานอันยอดเยี่ยมของเราประชาชนจงเลือกเราต่อไป โอ้ นี่สิ่งที่มีค่าในโลกนะโอ้ลูกหลานเราค้ายาเสพติดติดยาเสพติดชักตายแสนคนแล้วโอ้ ถูกจับเข้าคุก ประหารชีวิต100 คนแล้วแล้วก็ ก็ว่าไปนะคุณก็ทำไปของคุณสิแล้วก็เปิดเผยไปสิ คนไทยชอบก็เลือกเขาต่อไปใช่ไหมจะไปยากอะไรล่ะโง่นักก็เลือกเขาต่อไปใช่ไหม อาจารย์ถึงว่าเขาจะชนะเรายังไงคุณคิดว่ามันจะพูดออกไหม ว่านี่คือผลงานอันน่าภาคภูมิใจของนักการเมืองในสภาคุณว่าเขาจะพูดออกไหมล่ะ พูดไม่ออกใช่ไหม พูดมาแบบนี้ก็ถูกด่าทั้งบ้านทั้งเมืองเลยใช่ไหม ให้เขาทำไปเถอะอยากทำนักเราบอกว่าอย่าทำอย่าทำถ้าเขาดื้อทำมันก็ถ้าเขาจะใช้อำนาจในสภาดื้อทำมันก็เป็นอำนาจโง่อำนาจชั่วของเขาเองใช่ไหม เขาก็จะแสดงความจริงออกมาว่ามันหายนะพินาศชิบหายใช่ไหม ความจริงมันจะปรากฏออกมาเอง ความจริงมันจะปรากฏออกมาเอง นี่เป็นความจริงที่ปรากฏออกมาง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนอะไร แต่ที่ซับซ้อนกว่านั้นทีนี้นะ ที่ซับซ้อนกว่านั้นคือพลังวิบากร้าย ซับซ้อนกว่านั้นอันนี้ลึกซึ้งเกินกว่าที่ปัญญาเขาจะเข้าใจแต่คนมีปัญญาจะเข้าใจ คนมีปัญญาแท้ๆมีความดีแท้ๆจะเข้าใจอันนี้เป็นปัญญาที่ลึกซึ้งวิบากร้ายนั้นจะเล่นงานเขาทุกแง่ทุกเชิงใช่ไหม วิบากร้ายนั้นเขาจะเลือกเอาเองว่าจะซัดคุณแบบไหน ทั้งในชาตินี้ชาติต่อไปและชาติอื่นๆสืบไปนี่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น เราลองมาฟังอันนี้ว่าวิบากร้ายจะเล่นงานเขาอย่างไรนะลองมาฟังกันดู นะพระพุทธเจ้าตรัสว่ามโนปุพพังนะนี่ในพระไตรปิฎกเล่มที่24เล่มที่25ข้อที่11พระพุทธเจ้าตรัสว่ามโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยา ใจหรือจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงใจเป็นใหญ่ใจประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตแต่ละชีวิตนั้นพลังที่สร้างผลคือพลังในใจของแต่ละชีวิตใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสรู้พบว่า พลังในใจของแต่ละชีวิตคือพลังที่สร้างผลทุกสิ่งทุกอย่างให้แต่ละชีวิต แล้วพลังที่สร้างผลนั้นท่านเรียกว่าวิบาก วิบากดีสร้างผลดีวิบากไม่ดีสร้างผลไม่ดีแล้วพระเจ้าก็ตรัสว่าถ้าคิดพูดทำดีมันจะเป็นวิบากดีที่ดูดดึงสิ่งดีๆเข้ามามันจะคิดพูดทำดีปุ๊บเป็นคลื่นดีชีวิตบันทึกเป็นพลังสร้างผลที่ดีนะเราจะสร้างผลดีให้ชีวิตดันสิ่งร้ายออกไปจากชีวิตแต่ว่าถ้าคิดพูดทำไม่ดีมันจะเป็นคลื่นร้ายและชีวิตก็บันทึกเป็นวิบากร้ายดึงเรื่องร้ายมาใส่ชีวิตสร้างให้กับชีวิตแล้วก็ดันสิ่งดีๆออกไปจากชีวิต นะมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้พี่น้องฟัง ซึ่งเขาจะสร้างผลในภพชาตินั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อๆไปอีกส่วนหนึ่ง นี่ที่พระเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่37ข้อที่ 1698 ทีนี้เขาเป็นพลังอันนี้เขาเป็นอย่างไรนะพลังอันนี้เขาก็เหมือนกับ เนี่ยทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์เขาพบแล้วว่าทุกอย่างในมหาจักรวาลนี้คือคลื่นแม่เหล็กทั้งหมด ร่างกายเรานะชีวิตเราวัตถุข้าวของเวลาแยกย่อยออกไปทุกอย่างจะสลายไปหมดเลยย่อยเล็กไปจะกลายเป็นคลื่นแม่เหล็กทั้งหมดเลยแล้วคลื่นแม่เหล็กมารวมกันมันก็จะเป็นวัตถุกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ นักวิทยาศาสตร์พบว่าคลื่นแม่เหล็กเหล่านี้นั้นสามารถที่จะดูดผลักสิ่งต่างๆได้กอบก่อสิ่งต่างๆได้เขาจึงเอาคลื่นแม่เหล็กอันนี้เนี่ยใส่ไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เขาเอาคลื่นแม่เหล็กใส่ไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นคลื่นที่มองไม่เห็นแต่มันสั่งการให้สร้างผลได้แล้วก็สร้างให้ประตูเปิดประตูปิดได้สั่งให้เปิดประตูปิดประตูโดนเหาะไปเหาะมาอย่างนี้เป็นต้นนะเขาทำได้นะหรือสร้างแม่เหล็กไฟฟ้าแสงสีเสียงเขาก็ทำได้นะเขาจะสร้างแสงสีเสียงก็ทำได้หมดคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์คลื่นมือถือสร้างภาพแสงสีเสียงก็ได้นะอย่างนี้เป็นต้นเขาทำได้หมดแล้วเขาก็สามารถสร้างความร้อนความเย็นก็ได้นักวิทยาศาสตร์พบว่าโอ้ถ้ารู้ว่ามันประกอบด้วยอะไรแล้วอะไรเป็นตัวดูดตัวผลักตัวกอบก่อนี่ทำได้หมดเลยเขาใช้คลื่นแม่เหล็กทำ